สนาม A เป็น บี สี่สิบเจ็ด สนาม B เป็น บี สี่สิบแปด นะคะ ขออนุญาตเรียกนักกีฬามาจนถึงคู่สุดท้ายเลยนะคะ คู่ ห้าสิบแปด นะคะ บีบอยนะคะ ตอนนี้คู่ สี่สิบแปด แล้วนะคะ นักกีฬาเกาะไฟฟ้าตั้งแต่คู่ สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบแปด มารายงานตัวแล้วมารอที่สนาม A เลยนะคะ บีบอยนะคะ คู่ สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบแปด รายงานตัวแล้วมารอที่สนาม A เลยค่ะ บี สี่สิบเก้า บี ห้าสิบ ยาวไปจนถึง บี ห้าสิบแปด รายงานตัวด่วนเลยค่ะ